คุณผู้ชมคะและตอนนี้แนนก็มาอยู่กับผู้ใหญ่ประเสริฐสายแสงเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่คะทำไมถึงเข้ามาร่วมโครงการวิจัยอันนี้ได้อะคะ
แต่ก่อนผมยังไม่ได้เข้ามานะครับ
ค่ะ
ผมก็เป็นเกษตรกรธรรมดา คิดว่าเอ๊ะที่นาของเรานี้มันน่าจะทำอะไรได้สักอย่างหน้าแล้ง
ค่ะ
ปีนั้นผมทดลองซื้อเมล็ดพันธุ์ถั่วมาทดลองดูนะ ช่วงนั้นก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่าพอปลูกแล้วน้ำพอ แต่ว่าพอเริ่มออกดอกก็ไม่รู้วิธีปฏิบัตินะพอมันติดฝักถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ไปเช็คไปถอนดู แต่ว่าเอ๊ะมันมีแต่เปลือกเมล็ดข้างในไม่มี
ก็เลยเหมือนแบบเป็นหนึ่งปัญหาที่เราเจอใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจเป็นจุดหนึ่งป่ะคะที่เข้าตัดสินใจเข้ามาร่วมโครงการ
ครับผม
ของกรมวิชาการเกษตร
ผมได้หัวหน้าจากสวพ.4
ค่ะ
ช่วงนั้นท่าน มาทำแถวแถว รอบพื้นที่ผมแหละแต่ผมยังไม่ทราบนะ
อือฮึ
ก็พอดีสอบถามเพื่อนที่เขาทำก่อน เอ๊ะไปเอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหน เขาก็แนะนำหัวหน้าบงการเนาะได้มาติดต่อกับผม จะทำไหมจะมาขอใช้พื้นที่ เพื่อเป็นแปลงสาธิต ผมก็ตกลง
ตกลงเลยใช่ไหมคะ
ครับตกลงเข้าร่วม
อืม
แล้วก็หาสมาชิกก็ประมาณ 6-7 คน
ค่ะ
เข้าร่วมกิจกรรมโครงการด้วยกัน
หลังจากที่เข้าร่วมโครงการแล้วค่ะสิ่งที่ผู้ใหญ่กับเพื่อนๆได้จากการปลูกพืชหลังนาอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรบ้างอะคะ
ลักษณะกิจกรรมที่ได้ก็มีหนึ่งละ เราปลูกถั่ว อย่างอื่นผมยังไม่เห็นนะ
ค่ะ
ที่ผมเห็นแปลงที่ปลูกถั่ว ข้าวมันงาม ช่วงฤดูเราทำนาข้าวมันงาม
ผู้ใหญ่คะหลังจากที่เข้าร่วมโครงการแล้วค่ะฟังอย่างนี้แล้วนอกจากจะทำให้ข้าวคุณภาพดีงอกงามแล้วเนี่ยนะคะแล้วรายได้จากการเก็บถั่วล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ล่าสุดปีที่แล้วกิโลถั่วสด 20-25 บาทครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเฉลี่ยนี่ไร่หนึ่งได้ประมาณกี่บาทนะ
ไร่หนึ่ง
20,000
ก็ประมาณนั้นนะครับ
ได้อยู่ใช่ไหมคะ 20,000จากที่เมื่อก่อนไม่ได้มีรายได้อะไร
ได้ครับ ครับ
อ๋อแล้วความรู้ที่เขาถ่ายทอดมาให้เราคะได้อะไรอีกบ้างคะ
ความรู้เราก็อาศัยจาก ทางหัวหน้าสำนักงานสวพ.4มาแนะนำ
ค่ะ
แล้วก็เอา วิชาการเข้ามาบวก กับ ความรู้ความสามารถของเราเก่าๆ
อืม
ก็แบบว่าผสมผสานกันไปครับ
อืม
ถึงว่าเราจะนำมาปฏิบัติไม่หมด แต่ก็ยังดีกว่าเราไม่ทำไม่ได้นำมาปฏิบัติเลย
สุดท้ายค่ะผู้ใหญ่คะรู้สึกยังไงกับงานวิจัยเทคโนโลยีการปลูกพืชหลังนาของกรมวิชาการเกษตรนะคะ
ผมว่าดีครับดีหนึ่ง ก็คือเราได้ปรับปรุงบำรุงดินแล้วด้วย สองเรามีรายได้เสริมด้วย หลังจากเราทำนาแล้ว ช่วงว่างงานเราก็มีรายได้เสริม
แล้วพอมาเข้าร่วมโครงการอย่างถั่วลิสงเราก็มีคุณภาพดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ก็ดีขึ้นครับ จากเมื่อก่อนปลูกแล้วไม่มีเมล็ดมีแต่ฝัก ทุกวันนี้ 80% ครับได้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นยังอยากจะทำโครงการแบบนี้ต่อไปไหมคะ
ก็ทำครับ ปีนี้ก็จะทำอยู่ ก็อยากจะฝากเกษตรกร ผู้มีมานะ อยากจะร่วมงานกิจกรรมกับโครงการปลูกพืชฤดูแล้ง ก็ขอฝากว่า 1 เราต้องดูสถานที่ ดินของเราน้ำของเรา ศักยภาพเรามีเพียงพอไหม นะครับ 2 ก็อาศัยวิชาการเข้ามาช่วย ไม่ใช่ว่าเราคิดอยากจะทำอะไร ทำแล้วไม่ประสบ ผลสำเร็จ นั่นคือปัญหาตามมาทีหลัง
ค่ะ
ครับ ก็อยากฝากเกษตรกรเราด้วยว่า ยังไงยังไงเราก็ต้องคำนึงถึง ไม่ว่าจะเป็นดินเป็นน้ำขอให้มีเพียงพอนะครับ ก็รู้ว่าเราก็ต้องรู้ว่าสภาพดินสภาพปัญหาของดิน แต่ว่าน้ำถ้าปลูกถั่วลิสงไม่จำเป็นว่าต้องมากนะครับ น้ำน้อยก็ใช้ได้แบบว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะใส่ประมาณ สูงสุดไม่เกิน2 ครั้งนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ก็คือเสียงสะท้อนจากเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่นะคะ ที่นำเอาองค์ความรู้จากกรมวิชาการเกษตรไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนจนประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าการปลูกพืชหลังนาเนี่ยนอกจากจะสร้างรายได้เพิ่มให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้ว ยังส่งผลดีต่อการปลูกข้าวของพี่น้องเกษตรกรด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเกษตรกรต้นแบบของเราผู้ใหญ่ประเสริฐใสแสงค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะ